สวัสดีครับชาวไซก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอกับผมต้าร์ล่าเป้าท่านี้มาแล้วครับมาเจอทุกคนทุกวันพร้อมกับฟุตบอลวันละ3คู่นะครับเอามาพูดคุยแล้วก็วิเคราะห์กันตรงนี้ครับและเหมือนเดิมครับตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก77นะครับขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้ดีใจนะครับฟุตบอลรายการใหญ่ๆเริ่มจะกลับมาแข่งแล้วนะครับวันนี้เลือกมา3คู่จากยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกทั้ง3คู่เลยนะครับโดยคู่แรกไปที่เวลาตี 1ตรงครับไปดูเดอะนิวเซนต์ครับทีมจากเวลส์นะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางลินฟิลด์ทีมจากไอร์แลนด์เหนือนะครับโดยคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลนะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับ The New Saints เนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดแพ้ทางลาเน่มา2-0ในเกมอุ่นเครื่องนะครับส่วนทางลินฟิลด์ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดแพ้ทางเซนต์เมเรียนมา2-1ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับ The New Saints เนี่ยคู่หน้าใช้เป็นทางจอร์แดนวิลเลียมส์กับทางดีแคลนแม็กมานัสนะครับส่วนทาง ลินฟิลด์จะมีทางคริสตี้มาวิงก้ากับทางจอร์แดนสจวตครับในแนวรุกครับก็ต้องบอกว่าเดอะนิวเซนส์เนี่ยอุ่นเครื่อง 5 เกมชนะถึง 4 เกมนะครับชื่อชั้นต้องบอกว่าข่มทางลินฟิลด์ค่อนข้างจะเยอะครับเพราะทางลินฟิลด์เนี่ยอยู่ในช่วง pre-season เหมือนกันครับแต่ฟอร์มดูแล้วยังเป็นรองค่อนข้างจะเยอะพอสมควรดูแล้ววันนี้เดอะนิวเซนส์เล่นในบ้านด้วยน่าจะฉวยโอกาสนี้ไม่น่าจะพลาดครับผมมองว่าเดอะนิวเซนส์จะเอาชนะทางลินฟิลด์2-1ครับคู่ที่ 2 ไปที่เวลาตี 1:30ไปดูแชมร็อกโรเวอร์สครับทีมจากไอร์แลนด์นะครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางฮิวเบเนียนส์ทีมจากมอลตานะครับโดยคู่นี้ไม่เคยเจอมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเหมือนกันนะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับแชมร็อกเนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดเอาชนะฟินฮาร์ปมา1-0ครับส่วนทางฮิเบเนียนส์เนี่ยชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 ครับเกมล่าสุดเสมอทางกาซีรามา2-2ในเกมลีกของพวกเขานะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับวันนี้แชมร็อกเนี่ยตรงกลางจะมีทางอารอนกรีนครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางโรรี่กราฟนี่ตัวเก่งของเขานะครับส่วนทางฮิเบเนียนส์จะมีทาง ดันสตันเบย่าครับตรงกลางครับหน้าเป้าจะเป็นทางเจ็คเกรสครับ ก็ต้องบอกว่าแชมร็อกกำลังอยู่ช่วงฟอร์มเฉียบขาดนะครับชนะมา 4 เกมติดในลีกทำให้ตอนนี้ขึ้นมานำโด่งเป็นจ่าฝูงแล้วนะครับในลีกส่วนทางฮิเบเนียนส์เนี่ยหุ่นเครื่องอวยแตกมากนะครับแพ้มา 3 จาก 4 เกมหลังสุด แล้วพวกเขาเนี่ยไม่ได้ลงสนามเกมอย่างเป็นทางการมาเลยเกือบ 2 เดือนเต็มๆนะครับส่วนทางแชมร็อกเนี่ยความฟิตเหนือกว่ามากครับเพราะว่าลีกเปิดมา 20 กว่าเกมแล้วเพราะฉะนั้นดูแล้วทุกอย่างดีกว่าหมดเล่นในบ้านด้วยวันนี้แชมร็อกไม่น่าพลาดครับชนะแน่ครับน่าจะเปิดบ้านเอาชนะฮิเบเนียน2-0ครับคู่สุดท้ายไปที่เวลาตี 3ตรงไปดูเลสปอสนั่นนะครับทีมจากโปแลนด์ครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอกับทางคาราบักทีมจากอาเซอร์ไบจานครับเดี๋ยวคนนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอลเหมือนกันนะครับไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันครับ เลสปอสนานครับชนะ 3 แพ้ 2 ครับเกมล่าสุดเอาชนะจากเกลโลนี่มา2-1ครับส่วนทางคาราบักชนะ 2 เสมอ 3 ไม่มีแพ้นะครับเกมล่าสุดเสมอทาง CS ไครโอวามา1-1ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเลสปอสนานเนี่ยตรงกลางจะมีทางมิเคเอลอิสฮาร์ครับกับทางหน้าเป้าจะเป็นทางเจ้าอามาราครับจากโปรตุเกสนะครับส่วนทางอาเซอร์ไบจานจากของคาราบักเนี่ย กาดี้ครับจะเล่นหน้าคู่กับทางอิบราฮิมาบราชีครับก็ต้องบอกว่าเลชบอสนานเนี่ยชื่อชั้นเหนือกว่า แต่ว่าประสบการณ์ในเวทียุโรปต้องบอกว่าพวกเขาเป็นรองคาราบักค่อนข้างเยอะนะครับเพราะคาราบักเนี่ยเก๋ากว่าครับเข้ามาเล่นในรายการนี้ได้แทบทุกปีส่วนทางเลชบอสนานเนี่ยห่างเวทีนี้ไปถึง 7 ปีเต็มๆนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วยิ่งไปดูที่สถิติการเล่น 6 เกมหลังในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของคาราบักแล้วเดี๋ยวต้องบอกว่าหนาวครับทางเลชบอสนานครับเพราะว่า 6 เกมหลังสุดใน UCL เนี่ยพวกเขาไม่มีแพ้เลยเหนียวแน่นใช้ได้เกมรับนะครับเพราะฉะนั้นดูแล้วผมมองว่าเลชบอสนานเจองานยากแน่ครับแล้วผมมองว่านี้คาราบักอย่างน้อยจะไม่แพ้ครับคู่นี้น่าจะจบที่ผลเสมอกัน1-1ครับสรุปต้าร์ล่าเป้าทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบคัดเลือกครับคู่แรกครับ The New Saints ครับจากเวลส์ครับจะเปิดบ้านเอาชนะลินฟิลด์จากไอร์แลนด์เหนือ2-1ครับคู่ที่2แชมร็อกโรเวอร์สครับจากไอร์แลนด์จะเปิดบ้านเอาชนะฮิบาเดียนส์จากมอลตาสบายๆ2-0ครับแล้วคู่สุดท้ายครับเลชบอสนานครับจากโปแลนด์จะเปิดบ้านเสมอกับทางคาราบักจากอาเซอร์ไบจาน1-1ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้พวกเราชาวไซด์ก้อยอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอทุกคนโชคดีแล้วพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ